ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 296 ใต้ล่า 4 เปรี้ยง สนามพลังล่องหนเพิ่งจะไปถึงส่วนศีรษะของหวงฟู่ก็ถูกพลังงานล่องหนขนาดมหึมาสายหนึ่งกันเอาไว้สายน้ำสีขาวเทาปริมาณมากไหลออกมาจากดวงตาของเขาเร็วกว่าเดิม ท่านพูดถูกเป็นความผิดของข้าทุกอย่างล้วนเป็นความผิดของข้าหวงฟู่เงยหน้าขึ้นยิ้มอย่างเจ็บปวด หวงฟู่เจ้าใจเย็นๆก่อนซั่งหยางเซินเหยียนพบเห็นความผิดปกติผู้นำสำนักแค่คนเดียวไม่อาจปล่อยสนามพลังแบบนี้ออกมาได้ เขาคิดจะใช้คำพูดทำให้อีกฝ่ายใจเย็นลงเพื่อถ่วงเวลา เป็นความผิดของข้าความผิดของข้าหวงฟู่เอาแต่ทวนประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมาน้ำตาเลือดสองสายค่อยๆไหลลงมาจากหางตาของเขา เพราะข้าอ่อนแอเกินไป ตึกตึก หัวใจของทุกคนที่อยู่รอบๆเต้นอย่างรุนแรงด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าของซั่งหยางจวินเปลี่ยนแปลงไปในทันที วิญญาณมาร เขายื่นมือไปดึงตัวซั่งหยางเซินเหยียนทะยานขึ้นบนท้องฟ้าพุ่งตัวออกไปจากกระโจม มองจากด้านบนลงไปท้องทะเลสีขาวเทาผืนหนึ่งกระจายไปรอบๆโดยมีหวงฟู่เป็นศูนย์กลางกลางทัพพันธมิตรมีคนบาดเจ็บล้มตายในพริบตาตุลาการ5คนเป็นอย่างน้อยถูกสายน้ำสีขาวเทากลบฝังและหลอมละลายไม่มีแม้กระทั่งเวลาหลบหนีขอแค่สัมผัสโดนร่างกายก็จะอ่อนแรงในทันทีก่อนจะละลายไปโดยสมบูรณ์ วิญญาณมารดวงที่3ซั่งหยางจวินใบหน้าเขียวคล้ำมันกำลังลอกคราบตุลาการทุกคนจงตั้งทัพหยุดยั้งมันจะให้มันลอกคราบสำเร็จไม่ได้ไม่อย่างนั้นทัพมารจะมีระดับราชามารเพิ่มมาอีกตนหนึ่งเขารีบตะโกน กลางทัพพันธมิตรค่ายกลสีรุ้งผืนใหญ่พากันเรืองแสงพลังงานค่ายกลที่เหมือนกับหมอกเมฆหลายกลุ่มผนึกรวมอักขระสีรุ้งกลางอากาศก่อนจะถูกเหล่าตุลาการเคลื่อนย้ายมาปิดล้อมหวงฟู่ด้วยความเร็วสูง เริ่มแล้วหลี่ซุนซีมองสายน้ำสีขาวเทาที่กระจายอยู่ตรงกลางทัพพันธมิตร ในอนาคตที่เขามองเห็นซั่งหยางจวินหยุดยั้งการลอกคราบเพื่อจุติของวิญญาณมารดวงที่3ไม่ไหวทัพพันธมิตรบาดเจ็บล้มตายอย่างสาหัสและถูกทัพมารบุกจู่โจมอย่างกระทันหันจนแทบไม่เหลือผู้รอดชีวิต ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว การจุติของราชาแห่งความซีดขาวอันเป็นวิญญาณมารดวงที่3การสร้างประตูเลือดเนื้อเมืองทั้ง9กลายเป็นอาณาเขตของมารโดยสมบูรณ์ ไม่มีใครหยุดยั้งหวงฟู่ได้เขาได้หลอมรวมกับวิญญาณมารดวงที่3โดยสมบูรณ์แล้วภรรยาถูกกลอบสังหารในช่วงชุลมุนบริวารไทยสหักหลังกลางทางก่อให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายมากมายสุดท้ายละทิ้งศักดิ์ศรีคุกเข่าวิงวอนทว่ายังคงไม่ได้รับการช่วยเหลือแม้แต่น้อยความสิ้นหวังแบบนี้หลี่ซุนซีถอนใจตอนนี้ความหวังเพียงหนึ่งเดียวมีแค่คนผู้นั้นแล้ว ไปซิวกางสองแขนขวางอยู่ด้านหน้าคนของวังหมื่นสุขพลางจ้องมองหวงฟู่อย่างสงบ หวงฟู่ในตอนนี้ดวงตายังคงมีสายน้ำสีขาวไหลออกมาเหมือนสายธาร กระนั้นเขาเหมือนยังคงเห็นไปซิวสายตามองมาทางนี้โดยไม่ได้รับผลกระทบใดๆสหายทั้งสองที่เคยร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันมาสบตากันกลับไม่มีใครเคลื่อนไหวก่อน ยังจำคำพูดที่พวกเราเคยพูดกันในอุโบสถได้หรือไม่ไปซิวเอ่ยอย่างสงบ ข้าเชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้อาจจะฟันกระบี่ใส่ข้าได้ทั้งสิ้นแต่ไม่มีทางเป็นเจ้าไปซิวไร้ความเกรงกลัวไร้ความครั่นคร้ามเพียงแค่รู้สึกเจ็บปวดใจมองดูเพื่อนสนิทของตนเองอย่างสงบนิ่งระคนโศกเศร้า หวงฟู่ก็มองไปซิวอย่างสงบนิ่งเช่นกัน เจ้ายังจำได้ไหมตอนนั้นพี่สะใภ้ของเจ้ายังบอกว่าจะแนะนำพี่น้องของนางให้เจ้า ใช่ตอนนั้นข้าลำบากมากกว่าจะบอกปัดได้พี่สะใภ้ไปซิวพูดถึงตรงนี้รอยยิ้มบนใบหน้าก็ค่อยๆแข็งค้าง พี่สะใภ้นาง เรือนสุดประจิมถูกค่ายกลทำลายไปแล้ว บนโลกใบนี้ไม่มีผิดถูกหวงฟู่ยกมือขึ้นสายน้ำสีขาวเทานับไม่ถ้วนหมุนวนรอบฝ่ามือของเขา มีแต่แข็งแกร่งอ่อนแอ ไม่ใช่หากไม่ควบคุมพละกำลังก็เป็นแค่สัตว์ป่าไปซิวโต้ เจ้าจะหยุดข้าหรือหวงฟู่กล่าวเสียงทุ้มต่ำหากเขาจะลอกคราบให้สำเร็จจำเป็นต้องใช้เลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตมาเซ่นสรวงเลือดแต่ว่าไปซิวกลับขวางเขาไว้เพื่อคนที่ไม่มีความสำคัญเหล่านี้หรือ อาฟู่เจ้าลืมแล้วหรือว่าตอนนั้นพวกเราเคยสาบานกันว่าจะไม่รังแกคนอ่อนแอไม่โต้เถียงถึงความผิดพลาดไม่ลืมเลือนความทรงจำไม่ สวบ ไปซิวยังพูดไม่จบก็ก้มหน้าลงมองดูแขนที่แทงท้องน้อยของตนเองอย่างมึนงง ใบหน้าของหวงฟู่ที่อยู่ใกล้แค่คืบยังคงสงบนิ่งสงบนิ่งจนทำให้คนรู้สึกเย็นเยือกข้าสนใจแค่ความแข็งแกร่งอ่อนแอ ม่านน้ำกึ่งโปร่งแสงเหนือศีรษะป้องกันการโจมตีจากค่ายกลของยอดฝีมือจำนวนมากที่อยู่รอบๆไปซิวกลับนึกไม่ถึงว่าวันหนึ่งตนจะตายด้วยน้ำมือของสหายที่เชื่อใจที่สุดหน้ามืดเล็กน้อยเมื่อเงยหน้าก็สัมผัสได้ว่าเลือดทั่วร่างกำลังถูกหลอมละลายและโดนสูบออกไปด้วยความเร็วสูงร่างกายยิ่งมายิ่งไร้เรี่ยวแรงก่อนจะล้มหงายไปด้านหลัง หลีกไปเสียงตะโกนดังมาจากบนท้องฟ้า ท้องฟ้ากลายเป็นสีดำ พู่กันสีดำขนาดใหญ่ยักย้ายเล่มหนึ่งทิ่มตรงดิ่งลงมาจากบนศีรษะ ปลายพู่กันเป็นแปรงขนเล็กๆที่ขาวราวหิมะแต่ว่าขนทุกเส้นใหญ่เท่าเอวคน ผู้กันบรรพตหวงฟู่เงยหน้าพึมพำ ตูม ร่างกายเขาระเบิดกลายเป็นของเหลวสีขาวกระจัดกระจายไปทั่ว ตูม เกิดเสียงดังสนั่นพื้นที่รัศมีหลายสิบมีถูกผู้กันบรรพตแทงใส่อย่างรุนแรงของเหลวสีขาวเทาในตอนแรกถูกย้อมเป็นน้ำหมึกสีดำสนิทในชั่วเสี้ยววินาที หมึกนับไม่ถ้วนพุ่งขึ้นท้องฟ้าแล้วกลายเป็นงูหลามสีดำมากมายเลื้อยออกไปรอบๆเพื่อเสาะหาเหยื่อ ผู้กันบรรพตหลบหลีกพวกไปซิวไปอย่างแม่นยำ เขาที่ใบหน้าซีดขาวถูกคนสองสามคนที่อยู่ด้านหลังประคองไว้อย่างทุลักทุเลรีบมองไปยังทิศทางของทัพมารที่อยู่ไกลออกไปเห็นหวงฟู่ที่เพิ่งจะจากไปปรากฏตัวขึ้นที่ด้านข้างลัวซีหมู่ผู้บัญชาการมารอย่างสงบนิ่ง ถึงแม้ทัพพันธมิตรจะสับสนอยู่ชั่ววินาทีหนึ่งทว่าสำหรับกองทัพที่มีคนมากกว่าหมื่นก็เพียงแค่เกิดความชุลมุนขึ้นบนพื้นที่เล็กๆเท่านั้นเมื่อผู้การบรรพตโผล่มาความสับสนก็ถูกสะกดลงอย่างรวดเร็วแต่ก็โต้เถียงไม่ได้ว่าค่ายกลคุ้มกันและโจมตีที่อยู่ตรงกลางถูกทำลายไปแล้ว ซั่งหยางจวินสีหน้าเขียวปัดถูกวิญญาณมาเล่นงานแบบนี้ไม่ว่าเขาจะมีสภาพจิตใจดีอย่างไรตอนนี้ก็ไม่รู้สึกดีแต่อย่างไรการเปิดใช้งานผู้การบรรพตด้วยความเร่งรีบเมื่อครู่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆรอเขาเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์หวงฟู่ที่หลอมรวมกับวิญญาณมารดวงที่3ก็สร้างความสับสนโดยการทำลายค่ายกลแล้วหนีออกจากทัพพันธมิตรไปได้แล้ว ความจริงแล้วเขามีความเร็วมากที่สุดในตระกูลขุนนางถ้าไม่ใช่ว่ามีอาวุธศักดิ์สิทธิ์หลายชิ้นคอยประสานเสริมอย่างน้อยเขาต้องใช้เวลา1วันถึงจะเปิดใช้ผู้การบรรพตที่มีขนาดใหญ่ยักย้ายได้ ลัวซีหมู่พวกเจ้าวางแผนการได้ยอดเยี่ยมนักซั่งหยางจวินยืนตระหง่านอยู่บนด้ามผู้การบรรพตมองผู้บัญชาการมารที่อยู่ห่างออกไป10 กว่าลี้ ผู้บัญชาการมารยิ้มอย่างอบอุ่นครั้งนี้เจ้าแพ้แล้วซั่งหยางจวิน วิญญาณมารบวกกับเขามีระดับราชามารสองตนดำรงอยู่ไม่ว่าผู้การบรรพตจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็แยกร่างไม่ได้ ทัพมารและทัพพันธมิตรเริ่มกระชับพื้นที่ค่ายกลกับปราณมารรวมตัวกันและโคจรอย่างต่อเนื่องดวงตานับไม่ถ้วนจับจ้องฝั่งตรงข้ามบรรยากาศยิ่งมายิ่งเคร่งเครียดขอแค่ผู้บัญชาการสองคนที่อยู่ในระดับสูงสุดออกคำสั่งคำเดียวสงครามที่เกี่ยวพันถึงความเป็นความตายของสรรพชีวิตจะอุบัติขึ้นทันทีณขอบสมรภูมิรบ ฉัว เลือดสีดำสาดกระเซ็น ลู่เซิ่งผ่ามารที่มีหัวเป็นแพะร่างเป็นมนุษย์ให้กลายเป็นสองส่วนในดาบเดียว ภายใต้ดาบของเขาผิวอันแข็งแกร่งที่ทนทานเท่ากับเยื่อดำเหมือนกับไม่ดำรงอยู่ เขาชูดาบขึ้นสูงแล้วชี้ไปที่มารหัวแพะร่างมนุษย์อีกหลายสิบตัวที่ดาหน้าเข้ามา หยินโชติช่วงคร่าวิญญาณ คมดาบวัดลงอย่างสะเทือนเลื่อนลั่นฟาดฟันคมดาบเรียวเล็กสีดำสนิทกลุ่มหนึ่งออกไป ชัวชัวชัว ชั่วพริบตาเดียวมันหัวแพะร่างมนุษย์หลายสิบตนถูกฟันเป็นเนื้อบดนับไม่ถ้วนกลางทาง ลู่เซิ่งสะกิดเท้ากระโจนเข้าไปกลางทัพมารตรงหน้า อานุภาพเทพ ตูม เปลวไฟสีดำอมม่วงระเบิดมารมากมายถูกกระแทกกระเด็นออกไปศพกระจายหล่นบนพื้นบางศพก็ลุกไม่ขึ้น พวกสตรีกางร่มไล่ตามมาด้านหลังแต่ตามความเร็วทะลวงเข้าสู่ทัพมารของลู่เซิ่งไม่ทัน มารหลายกลุ่มทะลักเข้ามาจากรอบๆจากนั้นก็ถูกลู่เซิ่งฟันใส่หนึ่งดาบกลายเป็นเนื้อบดหรือไม่ก็ขาดเป็นสองท่อน ทุกๆดาบที่ฟันออกไปสามารถล้างบางมารได้อย่างน้อย 20-30 ตัวทำให้อาณาเขตเล็กๆโล่งลงโดยสมบูรณ์ เพียงแค่ชั่วขณะสั้นๆก็มีมันถูกลู่เซิ่งฟันตายไปเป็นหลายร้อยตัวทรงประสิทธิผลน่ากลัวอย่างแท้จริง ไม่นานก็มีแม่ทัพมารระดับสูงของทัพมารสังเกตเห็นเขามารที่มีหัวเป็นปลาร่างเป็นคนและมีขนที่เป็นหนามแหลมประหลาดปกคลุมบนร่างสองตนลอบจู่โจมมาทางซ้ายและทางขวา แต่ว่าสิ่งที่ได้ไปคือดาบที่ลู่เซิ่งสะบัดเข้ามาอย่างไม่นำพา ประกายเลือดพุ่งฉูดเนื้อที่ถูกบดสองกลุ่มถูกโยนออกมา ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแค่ใช้สนามพลังปั่นป่วนจิตใจก็ทำให้การออกดาบของลู่เซิ่งที่เดิมธรรมดากลายเป็นไม่อาจหลบหลีกหนำซ้ำยังทำให้มันแสดงจุดอ่อนของตัวเองให้เขาฟันอีก ไม่ทราบเข่นฆ่าไปนานเท่าไหร่ ในที่สุดทัพมารก็แตกพ่าย ลู่เซิ่งเข่นฆ่าราวกับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยสำหรับมารที่โหดเหี้ยมถือเป็นพลังสยบอย่างหนึ่ง ผู้บัญชาการมาลัวซีหมู่กับซั่งหยางจวินเห็นคนของสำนักมารกำเนิดที่ปรากฏตัวขึ้นตรงชายขอบแล้ว ตอนนี้พวกลู่เซิ่งเข่นฆ่าเข้าใกล้ทัพพันธมิตรจนมาบรรจบกันสำเร็จแล้ว ขอถามใครรู้บ้างว่าผู้ใดเป็นคนเปิดค่ายกลของเรือนสุดประจิมลู่เซิ่งชี้ปลายดาบลงพูดด้วยเสียงไม่ดังมากแต่ลัวซีหมู่กับซั่งหยางจวินกลับได้ยินอย่างแจ่มชัด ลัวซีหมู่หลับตาลง ซั่งหยางจวินขมวดคิ้วความสนใจของเขายังคงอยู่บนร่างหงฟู่วินมารดวงที่สาม ไม่มีใครรู้หรือลู่เซิ่งกล่าวต่อ ยังคงเงียบกริบ นอกจากมารกับทัพพันธมิตรที่เริ่มต่อสู้กันในอาณาเขตเล็กๆแล้วส่วนใหญ่ยังคงรักษากระบวนทัพลัวซีหมู่เหมือนคร้านจะสนใจ ซั่งหยางจวินกลับได้รับการเตือนจากยอดฝีมือในตระกูลคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆจึงมองไปยังทิศทางที่ลู่เซิ่งอยู่ คนของสำนักมารกำเนิดหรือในร้อยเส้นสายมียอดฝีมือที่อายุน้อยแบบนี้อยู่ด้วยหรืออย่างน้อยก็เป็นระดับอสรพิษเขาใคร่ครวญตอนนี้กองกำลังทุกส่วนต้องรวมตัวกันเซินเหยียนเจ้านำคนไปขวางคนจากสำนักมารกำเนิดไว้ให้เขาถอยมาคนผู้นี้คงโกรธเพราะการตายของเจ้าสำนักจะให้เขาทำร้ายตัวเองไม่ได้ ขอรับซั่งหยางเซินเหียนทิ้งตัวลงพื้นอย่างรวดเร็วก้าวไม่กี่ก้าวก็เข้าใกล้ลู่เซิงแล้ว ท่านผู้มาจากสำนักมารกำเนิด เจ้ารู้หรือไม่ลู่เซิงหรี่ตาดวงตาแสดงความอันตรายขณะจ้องมองซั่งหยางเซินเหยียน ข้าซั่งหยางเซินเหียนเจียนจินเจียนเจียนพูดอะไรไม่ออกรู้สึกแน่นหน้าอกได้แต่ยืนอึ้งอยู่ที่เดิม รอจนลู่เซิงพาคนเดินผ่านเขาไปเขาค่อยได้สติ ใครฆ่าอาจารย์ลี่ซานจือใสหัวออกมาลู่เซิงคร้านจะคิดมากแล้ว จึงเดินไปกลางสมรภูมิด้วยความเชื่อมั่น เขาเดินเข้าไปตรงกลางที่ด้านหนึ่งเป็นแสงสีรุ้งของค่ายกลด้านหนึ่งเป็นเงาสีดำของปราณมารซึ่งมีที่ว่างเล็กๆอยู่พอดี ลู่เซิงเดินเข้าไปโดยไม่หยุดฝีเท้าคำพูดของเขาราวสายฟ้าจากสวรรค์ดังสนั่นไปทั่วสนามรบ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ